สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาเผอครับมุก ทักทาย FC นะครับ
ดี ดี เฮามานะ
มื้อนี้เฮามา เฮ้อ คือไม่ได้เผลอ เออ นะครับ มื้อนี้มาหาหอยเล็บม้านะครับเนาะ พิกัดกันที่บ้านแหลมทอง ตำบลเผอ ตำบลคำโคกสูง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ อากาศฮ้อนครับพี่น้อง อยู่บ้านก็ไม่ได้ คนเฮามันต้องเลาะนะครับเนี่ย เบิ่งวิธีหาหอยของบ่าวสองอามุกเสือครับ ว่าสิหาซะเลย การสังเกตหอยเป็นนั่นเลยนะครับนี่
เออ มันเป็นสะก้อน
นะครับ เขากำลังหาอยู่นะครับเนาะ สังเกตนี่ก็เห็นแต่ฮอยตีนนกนะครับพี่น้องนี่ โอ้ เสียงเลยรบกวนครับ ตอนนี้เขาไปซะก่อน เรือหาดปลานิลนะครับเนาะนี่ กระสันเลิกๆ เห็นนก นกกระหลาย นี่พี่นก เห็นแต่ตีนครับพี่น้อง ตีนนกปลาห่างอักลากอยู่ พวกสิหาไม่เก่งซ้ำนกครับ มาหอย นกเอาไปกินเบิดละ ขออภัยนะครับ มันสั้นกัน มื้อนี้มีเสเดียวขาตั้งกล้องมานะครับ ลืม นี่ น้ำกับใส่พอดีพี่น้อง นี่ครับ เจ้าของบ้านนะครับนะ บ่าวเฟิร์สนะครับ แห่งมหาลัยกาฬสินธุ์นะครับ เฟชชี เฟิร์ส แนะนำวิธีหาหอยให้เบิ่งนะครับ สังเกตนะเลยนี่
หาฮูครับ
สิเลอฮูครับ ชี้ให้เบิ่งนะครับ เอฟซีเบิ่งนะครับ หอยเล็บม้าว่าอยู่สิเลออยู่
ไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้
อยู่เทิงนะครับ อยู่เทิง อยู่พื้นทรายนะครับ แต่ว่านกปลาห่างคือสิเอาไปเบิดแล้วล่ะครับ สิเลอครับ นี่ครับ มีได้
<laughs>
โอ้ ก็คิดตัวเอฟซีเพิ่นเนาะ
ละอายดิ
นี่ครับพี่น้อง ปลาตายครับพี่น้อง สวงนาแหลงนะครับ นี่น้ำท่วมรถครับนี่ โอ้ พุ่นครับ เพิ่นโอ้กำลังตึกแหครับ นี่คือเราผมว่า บรรยากาศดี ลมฟังแต่เสียงแล้วพี่น้อง อุ้ย แม่น
เดี๋ยวจะเปิดมัน
กับวิถีชีวิตของลูกอีสานบ้านเฮานะครับ คนผู้ไทยนะครับ อยู่กับน้ำกับเปล่า หอยกะเลยหาเอฟซีเบิ่งแหน่มาหอย
ได้หน่อยเดียว
วิธีสังเกตในผมระเบาะนะครับ ที่ผมหาเขาก่อน แต่ว่าหายากครับนี่ ดกมาหากินเบิดเนาะ โอ้ย ก็สิเห็นบ่นอนี่ ตอนนี้กำลังลงเลยนะครับเนาะ จะมาถ่ายก็เพื่อกูถ่ายเลยใช่ไหมครับ โชเฟอร์เฮานะครับเนาะ
เอ้า ทำไมข้างหน้ามันหนักกว่าข้างเฮาอยู่
เอากะเครื่องยนต์นั่นเด้ เครื่องยนต์นั่นเด้ โอ้ น้ำลดแห้งครับ ตอพุดอักลากเลย งามดีเลยว่ะ วิว นาทีชีวิต
ชีวิตกูอยู่ในกำมือกู ชีวิตกูอยู่ในกำมือกู
โอ้ มันสิถ่ายกูบ่ มึงเหลียวเห็นทางอยู่บ่เฟิร์ส ฮะ มึงเห็นทางอยู่บ่
มีไก่เขาเลยได้ล่ะ
มีพาแมงเนี่ย มึงว่า
มองไหนเฟิร์สแพ้มึงน่ะ มองไหน ใกล้ๆ คือไกลๆ
มีพาสะดุ้ง
สิไปหาทำ อย่าหาทำ อย่าหาทำ
สะดุ้งบ่ พวก
พาสะดุ้งได้บ่
ได้
ได้
กูเว้าเล่น
ฮะ
อ้อม อ้อม เดี๋ยวสะดุ้งเขาทับคอ
สะดุ้งไหน ของมึงบ่
บ่แม่น ของเจ้า
มึงก็บ่เห็นแหน่
เปิด หนึ่ง สอง
มันเร็วกว่านี้ได้บ่ มันเร็วกว่านี้ได้บ่
ได้ แต่มันขาพี่แข็งไหม
ได้แต่บ่เฮ็ด ได้แต่บ่เฮ็ด
คือบ่เฮ็ด
ฮะ
ปรึ๊ด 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 นี่สิเลยไหม
ว่าเรือลำใหญ่ดีว่ะ
แต่ว่าเฟิร์สเนี่ยเราต้องไปใส่น้ำท่วมมาฮะนี่ น้ำท่วมมาบวชกับขี้แต่เพี้ยนขึ้นไป
มึงก็ขี่ตัวนี้ไป
โอ้ ปลานิลครับ
ไหนแม่ลูกคนน้ำท่วมนี่บอก
โอม ทำไมมึงไม่เอาแหมาแล้วหว่านสิกระสังเขาแล้วก็ยกขึ้นเอาเถื่อเดียวเนี่ย แล้วแรงกูตัว
ปลานิลเบิดเลย
เจ็ด
จะได้แผ่เฟิร์สจืดได้แล้ว
เจ็ดอย่าไปดู
อะไร
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้ใคร
ถ่ายให้มึง
ไม่ได้สื่อ
ระวัง ระวังเสือกเน่าเด้อ
หันมา หันมา
เสือกเน่า
ยกเสือกขึ้นนะ ยกอันนั้นขึ้นนะ มันเสือก เรียบร้อย ไก่ปัด ตอนนี้ก็มาถึงแพแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว